ครับทุกท่านวันนี้เราก็อยู่ที่ตาต้าแลนด์นะครับ vlog วันนี้นะครับเราก็จะมาที่โรงเรียนเก่าของเรานะครับเราก็จะมาทัวร์กันว่าหลังจากที่ไม่ได้มาประมาณ 6 ปีแล้ว โรงเรียนเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแล้วว่าวันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ก็คือท่านเน คุณไอครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
เป็นใครมาจากไหนเรียนอยู่ที่ไหนบ้างเป็นอะไรกับตอต้า
เป็นเพื่อนกับตอต้าตอนมต้นค่ะ
ค่ะ
เป็นเพื่อนกันตอนมต้น แล้วมปลายต้าก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ว่าก็ยังคุยกันอยู่ เพราะว่าต้าก็น่ารัก เป็นคนที่น่ารักมาก
วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้ค่ะ เราก็จะมาทัวร์โรงเรียนนะคะ มาเยี่ยมชมโรงเรียน เพราะว่า เราสองคนก็ไม่ได้มานานมาก ประมาณ
ใช่
โหหลายปีตั้งแต่จบไปอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณ สนามของโรงเรียนนะครับ น่าจะเป็นสนามฟุตบอลตรงนี้ก็จะเป็นอาคารอะไรนะอาคาร3ปะ
ไม่ใช่
อาคาร4ใช่ไหม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณหน้ามุกอาคาร4นะครับ เวลามีแบบประชาสัมพันธ์ร้องเพลงชาติก็จะมาจัดที่นี่นะครับ เวลามีกิจกรรมหน้าเสาธง อันนี้จะเป็นอาคาร2นะครับ
ค่ะ
เป็นตึกวิทย์นั่นเองกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับ เราก็จะมาเรียนที่นี่กันเลย บริเวณนี้ก็คือบริเวณ ทางเข้าโรงอาหารนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโรงยิมเหรอ โรงยิมของโรงเรียนนะครับ เวลามีแบบจตุรมิตรหรือว่ากีฬาหรือว่ามีคอนเสิร์ตดารามาเราก็จะจัดกันที่นี่ก็จะมีสแตนอลังการ หรือว่าเป็นที่เรียนลูกเสือนะครับ พอเรียนเสร็จปุ๊บเราก็จะวิ่งมาตรงนี้แล้วแบบน้ำแซ่บมาก เหงื่ออะไรเยอะ เป็นจุดที่แบบเป็นความทรงจำที่ดี อันนี้ก็จะเป็นร้านถ่ายเอกสารเก่าใช่ปะอ้าวไอ้ร้านถ่ายเอกสารหายไปไหนแล้ว อ๋อ ย้ายไป
ตรงนี
ตรงนั้น้ นะครับ นี่เราก็เดินมาตรงนี้ ร้านถ่ายเอกสารตรงใหม่ก็จะอยู่บริเวณโรงอาหาร ซึ่งเราก็มาไม่ทัน นี่บริเวณข้างโรงอาหารก็จะเป็นหอประชุมสิริสำอางนะครับ แล้วก็มาทำกิจกรรมที่นี่บ่อยๆนะครับ ก็ได้เข้าทุกอาทิตย์ปะไอ ตอนม.ต้นน่ะต้องได้เข้าทุกอาทิตย์ แล้วว่าม.ต้นน่ะทุกวันพฤหัสน่ะเราจะขึ้นหอประชุมนี้ ใช่นะมาดูข้างหน้ากันเลย นี่หอประชุมสิริสำอางนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณโรงยิมของโรงเรียนนะครับ นี่ to be number one โอเค นี่ <laughs> กว้างใหญ่ไพศาลตอนเรียนวิชาบาสก็มาเรียนที่นี่ เรียนวิชาเปตองก็ไปนู่นสนามนู้น เวลาเต้น cover เขาก็จะมาจุดเนี้ย มืดจัง เห็นไหม เห็นอยู่ ใช่ เป็นเวทีส่วนตัว เฮ้ยอันนี้คือบริเวณหลังโรงเรียนก็เป็นสนามวอลเลย์มั้งไม่รู้แต่ว่าไม่ทันม.ปลายก็ไม่ทันเพื่อนบอก
ไม่ทัน
ใช่
อันนี้น่าจะเพิ่งสร้างมาใหม่นะคะ
อันนี้จะเป็นถนนหลังโรงเรียนเราเดินไปดูกันเถอะ ข้างสนามวอลเลย์ก็จะเป็นสนามเปตอง อันนี้ก็จะเป็นบ้านอาจารย์แบบว่าโอ้โห
ใช่เหรอ
ใช่สิมีความตำนานมากค่ะแล้วก็มีที่จอดรถเนาะบริเวณข้างๆก็จะเป็น อะไรวะโรงอาหารที่มีหอประชุม นี่คือถนนหลังโรงเรียน อันนี้ก็จะเป็นห้องส่งงานหรือว่าห้องพักอาจารย์ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด
ไม่เป็นพวกรักการอ่านอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อ๋อเหรอรักการอ่าน
รักการอ่าน
อันนี้จะเป็นบ้านอาจารย์อีกหลังนึง อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าโรงอาหารนะครับร้านที่เราโปรดปรานก็คือร้าน18นะครับร้าน18อยู่ตรงนู้นซึ่งกะเพราไข่ดาวเป็นอะไรที่เลื่องลือมากใช่ปะไอหรือว่ามึงกินร้านอื่น
ไม่ปกติเราก็กินร้านเดียวใช่ปะ
ใช่ไหม18
ของเราอ่ะกินร้านเดียว
ใช่แต่ร้านอื่นก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าแต่ร้าน18อะแถวจะยาวไปถึงแบบหน้าห้องสหกรณ์เลยจ้ะแม่
เหมือนเดิมอยู่แกมันเหมือนเดิมอยู่
ใช่อันนี้ก็จะขายน้ำดื่มประจำโรงเรียนน้ำดื่มยี่ห้ออะไรนะคะ
นางฟ้า
อันนี้ขายอะไรไม่รู้จักมาไม่ทันอันนี้จะเป็นสหกรณ์โรงเรียนใครที่ซื้อเยอะนะครับก็จะได้ส่วนแบ่งเยอะได้ประมาณ 200-300 บาท
อยากจะบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านโปรดมาก
ขายอะไรนะ
ขายโตเกียว
โตเกียวแล้วก็แพนเค้กอะชอบมากมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรโตเกียวแผ่นกรอบๆอะ
แต่ว่าอันนี้คือกินประจำ
มุมนี้ก็จะเป็นมุมในตำนานนะครับเพราะคือโรงอาหารมอ
หนึ่งค่ะ
ใช่คือแบบมีอะไรจะเล่าให้ฟัง คือตอนม.1 อ่ะจะมี mindset ที่เข้าใจผิดว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนจะมีโรงอาหารม.1 แต่ไม่ใช่เฮ้ยคือแบบเฮ้ยอยากกินโรงอาหารแบบทั่วไปแบบที่พี่เขากินกันอ่ะแล้วแบบเปิดมาม.1 ปุ๊บอะไรอ่ะมีโรงอาหารม.1 ซึ่งแบบเราจะต้องได้ล้างจานหลังกินเสร็จแล้วก็มีเวรอะไรนะนั่นแหละเวรล้างจานแล้วแบบตกใจมากคือแบบเฮ้ยแบบนี้ก็มีเหรอ
แกแล้วแบบเวลากินใช่ไหมเขาจะให้แบบจับโต๊ะอ่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะคือเขาจะจับให้เราอ่ะนั่งโต๊ะเขายังตามเลขที่เขาไม่ได้แบบให้เราเลือกเอง
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนนี่โรงอาหารม.1 สภาพก็จะเป็นแบบนี้เฮ้ยแบบดูมุมนี้ก็แบบยังแคบๆเหมือนเดิม แต่ว่าพอเข้าไปข้างในแบบเฮ้ยนักเรียนประมาณกี่คนนะ500-600ป่ะม.1 600 คนอ่ะเข้าไปอัดกันอย่างเงี้ยแล้วแบบ ใช่แล้วก่อนรับประทานอาหารนะครับเราก็จะมีให้ท่องว่าข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าผู้คนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารชาวนาเด็กตาดำดำ บทความเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นที่รุ่นที่พี่อ่ะได้ท่องตอนม.1 แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นน้องๆจะได้ท่องกัน
เปล่าใช่
ใช่
เพราะว่าเอา พูดตรงๆคือเราจบไปนานมากแล้ว
ใช่
ไม่ได้แบบว่าของบางอย่างในโรงเรียนก็อาจจะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย
ถูกต้อง อันนี้นะครับก็จะเป็นศาลาข้างอาคาร2นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้เราก็จะเป็นกลุ่มการเรียนรู้ศิลปะนะครับ ซึ่งอาจารย์ที่สอนศิลปะเราคืออาจารย์กิตติใช่ปะจำได้ไหม
อ๋อใช
อาจาร่ย์กิตติแล้วแบบ
คิดถึงอาจารย์มาก
ใช่ชอบมากชื่นชอบสไตล์การสอนของอาจารย์มากใช่แล้วก็จะเรียนตึกนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าใครที่แบบรุ่นเรานะคะจะต้องรู้จักอาจารย์แน่นอน
แน่นอนใช่ แล้วก็พูดถึงอาจารย์อีกคนหนึ่งที่ ขาดไม่ได้เลยนะครับ อาจารย์ในตำนานของเราก็คืออาจารย์ศศิธรครับ
อาจารย์ศศิธรค่ะ
อาจารย์ศศิธรก็เป็นอาจารย์คนแรกที่แบบเราเปิดม.1 มาเราจะเจอกับอาจารย์ อาจารย์เป็นขวัญใจชาวนางฟ้า แล้วก็เป็นตำนานของกัลยาณวัตร
แต่ว่าก็คือถ้าเรามหนึ่งอ่ะจะอาจารย์จะขึ้นชื่อมากแต่ว่าพอมปลายอ่ะอาจารย์จะแบบ
ครับ
soft ลงแล้วนะ
ใช่อาจารย์
ตอนรุ่นชั้นที่อยู่มปลายอาจารย์จะ soft แต่ว่าตอนมหนึ่งคือแบบสุดๆมาก
อาจารย์ทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้
แต่ว่ารุ่นน้องไม่น่าจะรู้จักหรอกเพราะว่าอาจารย์แบบเกษียณนานแล้ว
ใช่ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ในตำนานคือแบบ รับประทานอาหารเสร็จใช่ปะเราก็จะต้องมาที่นี่เพื่อที่จะมาปลดทุกข์กันนะครับ มาทุกวันวันไหนไม่มาคือไม่ได้มาโรงเรียนนะครับ
จะเป็นกระจกที่สวยมากที่สุดในกัลยาณรุ่นเรานะแต่ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนหรือยัง
สรุปเปิดแล้ว มันไม่มีประตู Say something ครับ พูด
พูดอะไรอ่ะ
เขาบอกว่ากระจกนี้เป็นกระจกที่สวยงาม
ที่สวยมากค่ะจะบอกว่า
ใช่
ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนหรือยังนะน่าจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่าอันนี้ขี้เหร่ อันนี้ขี้เหร่มันจะมีสวยกว่านี้อีก
อ๋อเหรอไอไม่ใช่เราเปลี่ยนไปเนาะ
ใช่ ไม่ใช่เราเปลี่ยนไปนะ
มันก็เลยดูขี้เหร่เนาะกระจกเปลี่ยนใช่ไหมสรุป
สรุปกระจกเปลี่ยนไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
โอเคครับโอเคไปเดินต่อ
เป็นแบบเกี่ยวกับคอมอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่อาคารนี้นะคะ
ใช่ นี่ข้างๆกันก็จะเป็นสนาม
อันนี้เป็นศาลานางฟ้า
เรามาแล้วใช่ แล้วเราจะเรียนห้องคอมที่นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นห้องโสตนะครับ ห้องโสตคือห้องที่ไม่มีแฟนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่ห้องโสตทัศนูปกรณ์ใช่ปะ
ใช่
ใช่ อันนี้จะเป็นอาคาร
อาคารหนึ่ง
หนึ่งในตำนานนะครับ
เป็นอาคารที่เราเรียนกันตั้งแต่มหนึ่งถึงมสามหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารหนึ่งนะครับ เหมือนก่อนตรงนี้จะเป็นมันจะเป็นสระเขาเรียกว่าสระอะไรนะสระมรกต
ตึกมรกตตรงนี้นะคะแต่ว่า
ใช่ กลายเป็น
ตอนนี้ได้เป็นอาคารไปแล้ว
ใช่แล้วเนาะ สิ่งใหม่ๆก็เริ่มเกิดขึ้นตามเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาคาร3เป็นอาคารอังกฤษเฮ้ยไอไปตรงนี้กัน นี่มาถึงแล้วบริเวณนี้ก็คือบริเวณลานน้ำตกเทียมข้างอาคาร3นะครับ ซึ่ง ใช่แล้วมีน้ำตกที่เป็นรูปภาพนะครับแล้วก็จริงๆมันจะตกนะตรงเนี้ย ตอนหลังเลิกเรียนใช่ปะเราก็จะซื้อข้าวจากบริเวณหลังโรงเรียนนะครับจากตรงนู้นมาแล้วก็มา นั่งกินบริเวณนี้ซึ่งอร่อยมากๆนะครับเก้าอี้ไม่เพียงพอต่อจำนวนคนนะครับเราจะต้องนั่งพื้นกันครับทุกคนใช่ ชีวิตระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยเขียวขจีจริง
ตรงนี้มีป้ายบอกความรู้ด้วยนะ
ใช่แบมบูเหรอชื่อสามัญประโยชน์นะครับไม่ทราบก็อ่านเอาเองแล้วกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นอาคาร3นะครับซึ่งเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้อะไรนะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ต่างประเทศครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
อังกฤษก็เป็นสับเซตปะที่นั่งเหงาๆนะครับนั่งทำการบ้านนะครับบางวันถ้าโชคร้ายหน่อยก็จะโดนลูกบอลที่อยู่สนามบอลข้างๆอัดใส่นะครับ
โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
นี่คือผู้ เคราะห์ร้าย
โดนสองรอบ
โดนสองรอบด้วย
ไปขอนแก่นวิทย์ก็โดน
ไปขอนแก่นวิทย์ก็โดน
อยู่กัลยาก็โดนค่ะ
ใช่คือแบบแต่ละที่นี่คือแบบตำนานจริงๆ ครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ vlog เรามาทัวร์โรงเรียนเก่า หลบทำไม
แกขี้ตายอยู่
ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณและ สวัสดีครับ โอเค ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับ EP ต่อไปนั้นจะเป็น EP อะไรก็ฝากทุกท่านติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Vlog EP ที่เรามาเยี่ยมโรงเรียนเก่าสมัยมัธยมกันโรงเรียนกัลยาณวัตรนะครับก็คิดว่าทุกท่านคงจะย้อนลึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับถ้าใครที่เป็นเพื่อนเราถ้าใครเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ย
ค่ะ ไม่แต่ว่าเขาอาจจะจำหน้าเราไม่ได้นะเพราะว่าหน้าเราแบบไปไกลแล้ว
เราไปศัลยกรรมมาเนี่ยดั้งก็เคยเขียนซิลิโคนไหมหักได้งอได้
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อไม่ได้ทำ โอเค ก็พอแค่นี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย ตอนนี้นะครับเราก็จะมารับประทานอาหารนะครับก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดอะไรนะ
ตลาด <laughs> ไม่รู้
ตลาดโบเบนะครับหรือว่าที่คนขอนแก่นเขาเรียกว่าตลาดบางลำพูกัน
ใช่ไหมคะหรือว่าข้อมูลแน่นไหมคะ
ไม่มัน
อ๋อ
ถ่ายเลย
กล้องไหน
ก็ไม่ใช่แอป
เขาเฉยเหรอไม่ได้
นี่ใครบอกว่าที่ ก๋วยเตี๋ยวกับน้ำพริกมีแค่ที่อุดรเขามีทุกที่จ้ะใช่ไหมไอ
ใช่ค่ะ
ขอนแก่นก็มี วันนี้เรามากินอะไรกันเอ่ย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ใช่ ร้านนี้อร่อยมากครับ
เอาอ่ะ
น้องมีแต่หลุดๆอ่ะ ครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe